กันวันนี้ก็มีการประชุมครับ หลักการก็คือยึดปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดนะครับสำหรับมาตรการอื่นที่จะออกมาก็ต้องดูสถานการณ์ว่าเป็นอย่างไรนะครับ ในส่วนบุคคลเสี่ยงที่มาจากพื้นที่เสี่ยงไม่ว่าจะมาจากด้านใดเราก็ให้สแกนเป็นรายบุคคลนะครับ มีการเฝ้าระวังโดยพี่น้องชุมชนในพื้นที่ทั้ง กรรมการหมู่บ้านกำนันผู้ใหญ่บ้านอสมช่วยกันดูนะครับ แล้วก็แจ้งกับสาธารณสุขนะครับ ให้เฝ้าระวังให้ติดตาม แล้วก็บุคคลใดที่เสี่ยงมีอาการก็ให้มาแสดงตัว หรือมาจากที่ไหนก็ให้รู้ว่าเป็นบุคคลเสี่ยงมาจากพื้นที่เสี่ยง แล้วก็จับตาดูพฤติกรรมที่เกิดขึ้นครับ ในส่วนการเคลื่อนไหวไปมาผู้คนตอนนี้ก็ยังไม่ห้ามนะครับ การจัดงานตอนนี้ก็ยังไม่ห้าม เพียงแต่ว่าให้แสดงมาตรการในการเฝ้าระวังทางสาธารณสุขให้กับเจ้าที่ของรัฐ ได้รับทราบนะครับ เราให้แจ้งว่าจะมีการจัดงานที่ใดให้เราทราบนะครับ ส่วนรายละเอียดการปฏิบัติทั้งหลายเนี่ยจะมีเจ้าที่ไปดู นะครับ ส่วนสถานการณ์ก็วิเคราะห์กันวันต่อวันนะครับ
ท่านคะช่วงนี้นี่ค่ะมีชาวบ้านเขาถามในเรื่องของการเดินทางกลับในช่วงปีใหม่
เดินทางกลับได้ครับพี่น้องตอนนี้แต่ว่าตอนนี้เหลืออีกหลายวันนะครับ ก็ต้องเฝ้าดูว่าเขามีประกาศอะไรจากส่วนกลางมาหรือเปล่าว่ามีการสั่งการจะมีการ ปฏิบัติอะไรที่ต้องให้ถือปฏิบัติตามนะครับ ดูว่าสถานการณ์นั้นมันเคลื่อนไหวอย่างไร แล้วก็ควรจะเฝ้าระวังขนาดไหนครับ
ของการป้องกันและเฝ้าระวังโรคโควิดในพื้นที่ของจังหวัดแพร่นะครับขณะนี้เนี่ยเรา เฝ้าดูอยู่3กลุ่มนะครับกลุ่มแรกก็คือกลุ่มของแรงงานพม่านะครับซึ่งประเทศพม่าเนี่ยกำลังมีการ ระบาดกันอยู่ในแนวตะเข็บชายแดนนะฮะในเรื่องของการเฝ้าระวังในกลุ่มแรงงานพม่านะครับจะมีการตรวจ สุ่มตรวจ 30% ของ ประชากรแรงงานพม่านะครับประมาณ266คนจะทำให้เสร็จสิ้นภายในสัปดาห์นี้นะครับ กลุ่มที่2คือกลุ่มที่เดินทางจากจังหวัดสมุทรสาครนะครับขณะนี้เนี่ยมีอยู่59รายนะครับ ที่มากลับมาอยู่ที่บ้านที่จังหวัดแพร่ของเรา ก็ตอนนี้มีเจ้าหน้าที่กับอสมแล้วก็พี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ ได้ออกไปให้ความรู้แนวทางการปฏิบัติตัวแล้วก็เฝ้าตาเฝ้าระวังแล้วนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่ ประกอบอาชีพ ค้าขายอาหารทะเลหรือว่าวิ่งไปรับ อาหารทะเลจากแถวสมุทรสาครหรือใกล้เคียงนะครับมาจำหน่ายที่จังหวัดแพร่จำนวน38ราย นะครับ กลุ่มนี้เนี่ยก็จะถูก คัดกรองนะครับบางรายก็จะต้องมีการสุ่มตรวจเชื้อด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของจังหวัดแพร่เองก็ สร้างความมั่นใจให้กับประชาชนนะครับว่ามาตรการของเราเข้มแข็งครับ